มาเช็คเครื่องครับผม ดูสลิง ดูหลายๆ อย่าง ดูจาน สายแตร มีแตรด้วยครับ มีแตร มอเตอร์ ดูอะไรว่าจะหลุดหรือเปล่า มีอะไรน็อตคลายเคยหรือเปล่า เช็คครับ โอ้ ท้องฟ้าอากาศวันนี้แจ่มใสเลย ยังไม่เห็นวี่แววครับ ยังไม่เห็นสิ่งที่ผิดปกติ กิ๊บล็อกยังอยู่ ยังครบครับ ยังครบ มอเตอร์ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ คร่าวๆ ครับ มาเช็คดู ดู ยังอยู่ครับ ยังอยู่ทั้งสองตัวเลย ประมาณนี้ครับ มาดูบรรยากาศเช้าๆ ด้วย โอ้ ตึกใบหยกครับ รอบๆ พระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ วันนี้อากาศร้อน วันนี้ร้อนเลย ไม่มีมืดฝนครับ ประมาณนี้ครับ